6 เหตุผลน่าตกใจที่ทำให้คุณดูแก่ก่อนวัย สวัสดีครับหมอต้นนะครับ วันนี้ทางช่องและเพจหมอต้นชะลอวัยก็ได้มาให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพแก่ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เรื่องเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้คุณดูแก่ก่อนวัย หรือเพื่อนๆเราดูแก่ก่อนวัย แต่ต้องไม่ใช่ตัวเรา ฟังคลิปนี้จบแล้วต้องไม่ใช่ตัวเรานะครับ เอาละข้อแรกเลยก็คืออนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระมาจากไหน มาจากดวงอาทิตย์ครับ ดวงอาทิตย์แผ่รังสีให้ความสว่างมายังโลกเป็นข้อดี แต่ในทางกลับกัน มันก็ส่งรังสีมาทำลายผิวเรานะครับ ตัวที่สำคัญก็คือ UVA UVA ตัวนี้เนี่ยจะลงลึกผ่านตึกราบ้านช่อง ผ่านหลังคายังไงยังไงเราก็เจอ UVA เพียงแต่ว่าถ้าเราอยู่ในบ้านไม่ได้ออกไปกลางแดด UVA ก็จะน้อยหน่อย UVA ตัวนี้เนี่ยมันทำลายลึกครับ มันทำลายจนถึงชั้นคอลลาเจน ทำลายคอลลาเจนทำให้ความยืดหยุ่นของเราหายไปทำลายอิลาสติน ความยืดหยุ่นหายไป ทำลายคอลลาเจนทำให้โครงร่างมันยุบตัว ทำให้ผิวหนังหย่อนคล้อย เกิดริ้วรอย UVB ครับ UVB ตัวนี้เนี่ยมาทำลายผิวเราอาจจะในลักษณะตื้นๆ ตัวนี้มาทำลายเม็ดสีทำให้ผิวคล้ำขึ้น ทำให้เกิดอาการแสบร้อนที่ผิวได้ คือมันทำลายตัวเมลาโนไซต์นะครับ ต่อมาก็คือรังสีอินฟราเรด รังสีอินฟราเรดก็คือรังสีความร้อนที่มาจากแสงแดดด้วย และที่สำคัญคือมาจากการทำอาหาร การทำอาหารที่มีความร้อนต้องเปิดเตาแก๊สต้องผัดต้องทอดอยู่ตลอดเวลาเนี่ย กลุ่มคนเหล่านี้จะสัมผัสกับรังสีอินฟราเรดเยอะกว่าคนปกติ ก็เลยมีโอกาสที่จะเกิดฝ้า เกิดผิวไม่สวยผิวแห้งกร้านมีริ้วรอยได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตรงนี้ด้วย หาสิ่งที่มาป้องกันนะครับ มลพิษ PM 2.5 ควันบุหรี่เหล่านี้เกิดอนุมูลอิสระทำลายผิวโดยตรงเช่นเดียวกัน อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดเลยก็คือเรื่องการออกกำลังกายที่หนักเกินไป การออกกำลังกายเป็นสิ่งดีครับ ถ้าเราออกกำลังกายแต่พอเหมาะ ไม่ออกกำลังกายหักโหม มันจะเกิดการเผาผลาญน้อย ทุกครั้งที่เราออกกำลังกาย ร่างกายเราจะต้องสร้างพลังงาน เพื่อส่งให้กล้ามเนื้อในการออกกำลังกาย ทุกครั้งที่สร้างพลังงานเกิดอนุมูลอิสระ ทุกครั้งที่สร้างพลังงานเกิดอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระมากมายเหล่านี้ ถ้ามีน้อยๆ มันจะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างระบบต่อต้านอนุมูลอิสระ หรือเรียกว่าตัว antioxidant ขึ้นมา เป็นสิ่งดี แต่ถ้าเยอะเกินไปร่างกายเราสร้าง antioxidant ได้ไม่เพียงพอต่ออนุมูลอิสระที่ออกมามากมายมหาศาลจากการเผาผลาญนั้น มันทำลายเซลล์ครับ มันทำลายให้เซลล์แก่ เซลล์เหี่ยว เซลล์เสื่อมสภาพ ก็เลยเป็นที่มาว่าออกกำลังกายเยอะๆ หนักมากๆเกินไปเนี่ย ผิวจะเหี่ยวจะแก่เร็วได้ นะครับ ข้อที่ 2 เรื่องเอสโตรเจน เอสโตรเจนปริมาณสูงจากยาคุมกำเนิด มันจะไปกระตุ้นเมลาโนไซต์หรือว่าเซลล์เม็ดสีให้ เสื่อมสภาพ บางทีก็สร้างเม็ดสีให้ออกมาเยอะเกินไป เลยทำให้เราเกิดฝ้าเกิดกระ เพราะฉะนั้นในกลุ่มสุภาพสตรีที่รับประทานยาคุมกำเนิดต่อเนื่องนานๆ ก็ต้องระวังตรงนี้ คุมกำเนิดก็มีหลายวิธี ลองหาวิธีอื่นที่พยายามหลีกเลี่ยงยาคุมกำเนิด นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้เพื่อรักษาโรคบางอย่างทางสูตินรีเวชโดยแพทย์เป็นคนสั่งให้ ก็พยายามใช้ในระยะสั้นที่สุดแล้วไปกำจัดสาเหตุ เพื่อจะได้ใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจน ไม่ได้นานมากเกินไป ไม่งั้นเดี๋ยวโอ้โหคุมกำเนิดได้ก็จริงฝ้ามาครึ่งหน้าเนี่ยมันก็ไม่คุ้มกัน ข้อที่3นะครับเรื่องความเครียดความเครียดทุกคน มีอยู่บ้างอยู่แล้ว ต้องบอกว่าเครียดน้อยๆดีครับ มันเป็นการกระตุ้นให้เราสู้ชีวิตนะให้เราทำงานให้มันมีตัวมาเร่งอะถ้างานมันจะเสร็จได้ต้องมีความเครียด มี deadline มีคะแนนสอบ มีข้อสอบมาทดสอบเรา มันจะกระตุ้นความเครียดน้อยๆ แต่ถ้าเครียดมากๆ เครียดตลอดเวลา บุคลิกเป็นคน perfectionist อะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ อันนี้มันคือความเครียดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นตลอดเวลา สิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายก็คือ ใบหน้าเราจะแสดงสีหน้า เมื่อแสดงสีหน้าในรูปแบบเดิมๆ มันจะเกิดรอยครับ มันจะเกิดรอยลึก ที่บริเวณหัวคิ้วบ้าง ที่บริเวณเส้นที่หน้าผากบ้าง เกิดรอยลึกตรงนี้แก้ได้เร็ว มันจะ ลดการเกิด นั่นก็คือฉีดโบท็อกซ์หลายๆคนฉีดอยู่ นะครับ แต่ถ้าเรารู้สาเหตุปรับ mindset ปรับวิธีความคิดเนี่ย มันจะทำให้ บุคลิกหรือว่าแนวความคิดของเรามันเปลี่ยนไป ความเครียดเราจะลดลง อีกทั้งความเครียดเนี่ยมันกระตุ้นฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อว่าคอร์ติซอล ฮอร์โมนคอร์ติซอลมีหน้าที่อะไร มีหน้าที่ กระตุ้นให้ทุกเซลล์เตรียมพร้อมสร้างพลังงาน เก็บไว้เพราะว่าเซลล์เนี่ยจะต้องเครียดเวลาที่ร่างกายเราเครียดหรือว่าอารมณ์เราเครียด เซลล์จะต้องใช้พลังงานมหาศาล เพราะฉะนั้นคอร์ติซอลตัวนี้จะเป็นตัวที่สร้างพลังงาน อย่างที่บอกไปนะครับ สร้างพลังงานเยอะอนุมูลอิสระ เยอะก็ทำลายเซลล์แล้วก็แก่เร็ว นี่เลย 2 ข้อหลักๆ ที่คุณต้องรู้ถ้าคุณเครียด ข้อที่ 4 นะครับ เรื่องความหย่อนคล้อยบนใบหน้า เมื่อถึงอายุระดับหนึ่ง แม้จะฉีดโบเติมฟิลเลอร์ ยกกระชับมา นั่นก็คงจะพอช่วยได้ แต่คนไหนที่ไม่เคยฉีดเลย ไม่เคยทำเลย ความหย่อนคล้อยของใบหน้า มันจะยิ่งทำให้หน้าเราดูแก่เร็ว เพราะว่าอายุเยอะขึ้นหนังตาจะเริ่มคล้อยหนังตาจะเริ่มตก สิ่งที่เราทำชดเชยตรงนี้เพื่อให้เกิดการมองเห็นก็คือการเลิกหน้าผากขึ้นเลิกคิ้วขึ้นเพราะฉะนั้นริ้วรอยของเราจะเยอะขึ้น ก็อยากแนะนำว่า ถ้ามีสตุ้งสตังหรือว่ามีเงินเก็บก็เอาไว้ดูแลสุขภาพใบหน้าตัวเองบ้าง เพื่อให้เราได้ดูอ่อนเยาว์ดูอ่อนกว่าวัยอยู่เสมอนะครับ ข้อที่ 5 อันนี้เป็น secret เลยไม่ค่อยมีคนพูดและเจอกันมากมากมากในยุคนี้นั่นก็คือภาวะลำไส้รั่ว ลำไส้รั่วนี่ไม่ได้หมายถึงว่า ลำไส้แตกต้องไปผ่าตัดเข้าห้องผ่าตัดล้างท้องเย็บแผลไม่ใช่นะครับมันเป็นภาวะลำไส้รั่วของเยื่อบุผนังลำไส้ เยื่อบุผนังลำไส้ที่ไม่ค่อยดี มันจะทำให้สารอาหารที่ย่อยได้ไม่ดีเนี่ยหลุดเข้าไป มีเชื้อจุลินทรีย์ทั้งดีและไม่ดีหลุดเข้าไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวให้มาทำลายสิ่งที่หลุดเข้าไปเหล่านี้ การที่เม็ดเลือดขาวจะทำลายอะไรก็ตามมันจะต้องสร้าง สารการอักเสบขึ้นมา สร้างสารอนุมูลอิสระรุนแรงบางตัวขึ้นมาเพื่อที่จะไปทำลายสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้ ถ้ามันเกิดน้อยๆ แน่นอนครับมันเป็นสิ่งดีเพราะว่ามันจะทำลายสิ่งแปลกปลอมแต่ถ้ามันเกิดน้อยๆแต่เรื้อรัง เกิดบ่อยๆเกิดตลอดเวลา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการอักเสบอยู่ในร่างกายเราตลอดเวลา การอักเสบตลอดเวลาการเผาผลาญตลอดเวลาอนุมูลอิสระเยอะแยะตลอดเวลาเนี่ยล้วนนำมาซึ่งเซลล์เสื่อม เมื่อเซลล์เสื่อมเซลล์ก็แก่ แล้วมันไม่ใช่อักเสบเฉพาะที่ลำไส้มันอักเสบในเลือด มันอักเสบที่บริเวณผิวหนังผิวหน้าด้วย เพราะว่าเมื่อลำไส้จุลินทรีย์ไม่ดีมีภาวะลำไส้รั่วมันจะไปก่อการอักเสบที่ใบหน้าเป็นเซบเดิมบ้างมีรังแคบ้างมีสิวอุดตันเยอะๆบ้างเมื่อสิวอุดตัน มันจะเกิดการอักเสบพอการอักเสบหายเป็นหลุมครับ เป็นหลุมเป็นแผลเป็นรอยดำสิ่งเหล่านี้ล้วนมีผลต่อทำให้ใบหน้าเราดูแก่เร็วทั้งสิ้น ข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการลดลงของสเต็มเซลล์ ต้องบอกว่าในกระบวนการ 5 ข้อที่ผ่านมานั้น แทบจะไม่เกิดเลยในเด็กอายุน้อยถูกไหม คือเกิดแต่ไม่ได้ส่งผลต่อความแก่ริ้วรอยหรือความเหี่ยวย่นบนใบหน้าของเด็กเลย เพราะว่าเด็กทำไมครับเด็กมีสเต็มเซลล์ที่ดี เมื่อมีการบาดเจ็บมีการเสื่อมสลายของเซลล์ตัวสเต็มเซลล์ของเด็กเองก็จะแบ่งตัวใหม่เพื่อมาทดแทน เซลล์ที่เสื่อมสภาพเซลล์ที่เสื่อม อายุเยอะขึ้นเป็นยังไงโอ้โหปริมาณสมมุติว่าของเด็กขนาดเนี้ยสเต็มเซลล์นะของผู้ใหญ่เหลือแค่นี้ มันต่างกันเป็นร้อยเป็นพันเท่า เพราะฉะนั้นการซ่อมแซมของ อายุเลข3อายุเลข4ก็ยิ่งลดลง อายุเลข5เลข6ยิ่งลดลงไปเรื่อยๆ เมื่อสเต็มเซลล์แบ่งเซลล์มาทดแทนเซลล์เก่าไม่ได้ มันก็จะเกิดภาวะเซลล์แก่ เซลล์เสื่อม นั่นก็เป็นที่มาของริ้วรอย ความหย่อนคล้อยทั้งหลายบนใบหน้าของเรา เดี๋ยวนี้มันก็เลยมีนวัตกรรมการฉีดเอ็กโซโซมบ้าง การฉีดสเต็มเซลล์บ้าง เข้าที่ใบหน้า ก็เพื่อจุดประสงค์เหล่านี้ เมื่อถึงเวลามีปัจจัย มีฐานะเพียงพอ การใช้สเต็มเซลล์ฉีดบริเวณใบหน้าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการดูแลผิวหน้าเพื่อไม่ให้แก่เร็ว เอาล่ะ วันนี้ผมก็นำเคล็ดลับสุดๆเลย ที่แหมมีหลายๆท่านบอกเหมือนกันแต่อาจจะบอกไม่ครบ วันนี้ผมนำมาให้เต็มๆเลย6ข้อ เพื่อนำมาให้ทุกท่านเป็นความรู้ว่าเราจะชะลอหน้าแก่เราด้วยวิธีไหน วิธีไหนอะเดี๋ยวเอาบอกคราวหลังคราวหน้าก็แล้วกัน วันนี้เล่าถึงสาเหตุ ถ้าท่านทราบถึงสาเหตุแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังว่า วิธีการที่จะป้องกันในแต่ละจุดแต่ละจุดนั้นเป็นยังไงขอบคุณทุกท่านที่อุตส่าห์ฟังจนจบนะครับ สุดท้ายผมก็อยากให้ทุกท่านมีสุขภาพดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความสุขในทุกๆวัน สวัสดีครับ